สวัสดีพี่น้องครับ กลับพบรายการขับไปคุยหนุนใจไปนะครับ วันนี้ผมออกมาสายเลยประมาณบ่ายโมงเนี่ยพอดีรถมันมีปัญหาเดี๋ยวว่าจะไปคุยกับช่างนิดหนึ่ง นะครับ อาจจะนัดนะครับให้เข้ามาทำที่บ้านก็ได้นะครับพอดีมีช่างคนหนึ่งเขาเคย มา ซ่อมรถ Hyundai เอส วัน ให้กับผมนะครับ พอดีผมลืมเบอร์โทรศัพท์เบอร์อยู่ที่คุณพ่อนะฮะ ก็เลยกะว่าจะแวะมาที่คุณพ่อก่อนนะครับ รถมันก็เปรียบเทียบไปกับเราอะพี่น้องเนี่ย เวลามีปัญหาก็ต้องปรึกษาช่าง อาจจะมี ชิ้นส่วนบางอย่างอาจจะเสื่อมนะเพราะรถมันก็หลายปีนะครับเราไม่ใช่รถใหม่ป้ายแดง เกี่ยวเรื่อง การดำเนินชีวิตคริสเตียนนะครับจริงๆแล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้แตกต่างไปน้องครับหลายคนเชื่อพระเจ้ามาหลายปีก็จริงนะพี่น้อง แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะสอบผ่านหลายๆปัญหาไปได้นะ เคยผ่านการ ทดสอบนะผ่านการลองใจจากพระเจ้าไป แต่ไปเจออีกอย่างหนึ่งก็ไม่ผ่านอีกนะพี่น้อง นี่ตรงนี้เลยเข้าใจนะครับว่า ทำไมเราต้องพึ่งพระเจ้าด้วยในทุกทาง นะฮะ ทำไมต้องให้เกียรติพระเจ้าอยู่เสมอทุกด้านนะครับ เพราะโดยส่วนตัวเราเองไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้แล้วครับพี่น้องทุกอย่างเราต้องพึ่งพาพระเจ้า ขอสติปัญญาขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้านะครับ เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่า เราจะเจออะไรบ้างเกี่ยวกับรถคันนี้ใช่ไหมว่าต้องตรวจต้องเจอต้องเปลี่ยนอะไรบ้างก็เราไม่รู้นะครับก็ต้องรอปรึกษาช่าง ก็เหมือนกันปัญหาบางอย่างสถานการณ์บางอย่างเราก็ไม่รู้ว่าทำไมพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้น จนทั้งเราผ่านปัญหานั้นไปได้พี่น้องครับแล้วมองย้อนกลับไป ถึงจะเข้าใจว่าอ๋อที่แท้เป็นแบบนี้ แผนงานพระเจ้าเป็นแบบนี้แบบนี้นะครับ ก็เหมือนตอนที่โยเซฟใช่ไหมครับผมว่าเขาก็คงไม่เข้าใจ ทำไมพระเจ้าให้นิมิตกับเขาแบบนั้นฟ่อนข้าวของพ่อก็ดีของพี่ก็ดี ที่มาโค้งคำนับเขานะครับ เมื่อเขาเล่าไปแล้วนะครับ เราก็รู้ว่าสถานการณ์ไม่ดีในครอบครัวเกิดขึ้นนะ พวกพี่ๆทั้งหลายก็ไม่พอใจโยเซฟ แต่เมื่อเราอ่าน เกี่ยวเรื่องโยเซฟทั้งหมดนะครับ จนทั้งเนี่ยเขา นะครับ ถูก จับโยนบ่อร้างถูกจับนะเอาขึ้นมาจากบ่อขายไปเป็นทาสที่อียิปต์ และสุดท้ายก็ไปสำเร็จตาม นิมิตที่โยเซฟได้รับจากพระเจ้าเห็นไหมพี่น้อง มันใช้เวลาเยอะ มันต้องผ่านเขาเรียกว่าสถานการณ์หลากหลายทีเดียว วันนี้ผมก็ขอหนุนใจพี่น้องนะครับหลายๆคนนะฮะ ผมเข้าใจฮะบางคนตอนนี้อาจจะอยู่ในสถานการณ์บางอย่างที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะฮะใน ครอบครัวนะฮะหรือเกิดขึ้นกับเราเองนะครับ แต่อย่างที่บอกไว้เราไปกะเกณฑ์ทุกอย่างไปได้นะฮะเพราะชีวิตไม่ใช่ของเรา ชีวิตเราอยู่ในแผนงานของพระเจ้า คงจำได้ที่ผมยกตัวอย่างบ่อยๆนะครับ ที่พระเจ้าตรัสว่าเรารู้แผนงานที่มีไว้สำหรับเจ้าแม้แค่นี้ก็จบแล้วพี่น้อง ถ้าเรายอมจำนนพระเจ้านะทุกอย่างต้องเป็นไปตามแผนงานพระเจ้า เราดำเนินไปนะครับในปัญหาแต่เราต้องปรึกษาพระเจ้าอธิษฐานขอต่อพระเจ้า ก็ต้องขอพระเจ้าทรงนำนะครับวันนี้ที่เดี๋ยวผมจะได้เบอร์โทรศัพท์มาแล้วก็ต้องคุยกับช่าง แล้วดูว่าจะนัดมานะดูรถหรือว่าวิเคราะห์เนี่ยวันไหนนะครับ วันนี้วันเสาร์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมต้องไปเทศนาที่ เอ่อที่บางสักนะที่คลองไม้แดง นะครับก็คงไม่มีเวลาแล้วนะครับ ก็คงต้องโทรคุยปรึกษากันดูหรือไม่เดี๋ยวเย็นนี้ถ้าเขาว่างเขาขับรถมา ที่บ้านแล้วก็ให้เขาลองขับดู เรียกว่าวินิจฉัยดูว่า มันคืออะไร จำเป็นต้องเปลี่ยนต้องซื้ออะไรบ้างนะครับ เราจะได้ เตรียมงบประมาณเนี่ย และอย่างน้องคนนี้เนี่ยช่างคนนี้นะครับเขาเองก็ใช้รถรุ่นนี้ด้วย นะครับ รถของเขานี่แบบเขาโมดิฟายก็แต่งโอ้โหไปธรรมดาเลยครับเพราะเป็นช่างใช่ไหมฮะเขาก็สามารถที่ทำรถได้ดี นะครับ เราเองก็ต้องหาคนที่เข้าใจอย่างถูกต้องชัดเจนไม่งั้นเดี๋ยวประเมินกันไปผิด คนนั้นว่าอย่างนั้นคนนั้นว่าอย่างนี้นะครับ สุดท้ายก็เรียกว่าแก้ปัญหาไม่ถูกจุดก็จะทำให้เราเสียเวลาแล้วก็เสียเงินด้วยนะครับ อย่างที่บอกพี่น้องครับเงินและทองเป็นของพระเจ้าเพราะฉะนั้นก็ต้องขอพระเจ้าเมตตา ที่เราจะใช้เงินทุกบาททุกสตางค์นั้นได้อย่างถูกต้องชัดเจน นี่ผมเข้ามาที่ตลาดชินตานะครับตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะมี ดี ไอ วาย ด้วยนะครับตลาดนี้เมื่อก่อนบูมมากพี่น้อง แต่ตอนหลังไม่ทราบก็มีปัญหาอะไรกันซบเซาไปเลยนะครับ ซ้ายมือผมจะเป็นโรงเรียนดารุโนไทย ตอนนี้ช่วงเย็นอย่าได้เข้าไปเลยพี่น้องครับโอ้โห รถติดมาก นะครับ คือตลาดก็ยังมีนะครับแต่ไม่บูมเหมือนเมื่อก่อน อย่างด้านหลังเนี่ยก็เป็นสถานที่เที่ยว เย็นๆค่ำๆเนี่ยก็จะมีสถานที่นั่ง ฟังเพลงนู่นนี่นั่นก็มีร้านค้าแต่ตอนหลังก็เงียบเหมือนกัน เนี่ยข้ามสะพานนี้ไปพี่น้องครับเวิ้งตรงนี้นะฮะทั้งหมดเลยเนี่ย นะครับ ก็จะมีร้านค้าข้างในก็ยังมีอยู่บ้างนะครับ มีอยู่บ้างแต่ว่ามันไม่ ก็เรียกว่าไม่เหมือนเมื่อก่อนละนะครับ เมื่อก่อนนี้ ดีมากเลยนะครับเวลามาเที่ยวที่นี่รู้สึกโอ้โหดีมาก เดี๋ยวว่าผมว่าจะเอาโดรนมาบินแถวนี้นะครับไม่รู้จะบินได้หรือเปล่า คือโดรนเนี่ยมันจะบอกว่าบินได้หรือไม่ได้นะครับก็ดีไปอย่าง ว่าบางทีเราใกล้สนามบินเกินไปเราไม่รู้หรือว่าใกล้สถานที่ราชการเนี่ยครับก็บอกว่าเขตห้ามบินก็บินไม่ได้ เขาบินไม่ได้นี่คืออะไรฮะสตาร์ทไม่ติดเลยครับไม่สามารถที่จะกดปุ่มให้ใบพัดเนี่ยหมุนได้นะครับถึงขนาดนั้นเลยครับเขาล็อกเลยจากดาวเทียมนะครับ ว่าโดรนผมนี่จะขึ้นเนี่ยต้องมีดาวเทียมนะครับไม่ต่ำกว่าสิบกว่าดวงนะฮะ เนี่ยตรงนี้ข้างหน้าผมแม่พี่น้องเป็นที่โล่งเนี่ย ผมอยากจะมี กลุ่มเล่นเครื่องบินบังคับมากเลยตรงนี้นะฮะมันโล่งฮะ ทีนี้เครื่องบินบังคับมันไม่เหมือนโดรนมันไม่มีอะไรมาต้องไปจดทะบงทะเบียนนะครับ แล้วเครื่องบินบังคับเนี่ยสามารถที่จะซื้อมาเล่นที่นี่ได้ เนี่ยมาตั้งชมรมตรงนี้ก็ได้นะเครื่องบินบังคับวิทยุนะครับ ก็ ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท เจ็ดพัน บาทอะไรพวกนี้นะครับเป็นเครื่องบินคลาสสิกบ้างอะไรบ้าง คือบางครั้งอาจจะต้องมาสร้างสังคมอีกสังคมหนึ่งนะครับ ก็ว่ากันไปอันนี้สำหรับคนที่ชอบนะครับ เนี่ยขวามือไปนี่เป็นชุมชนควนขนุนนะครับ ที่ผมว่าจะมา คุยกับ ผู้นำเขานะครับ พอดี มีน้องอิมกับน้อง ปุ๋ยนะครับเขาอยู่ข้างหลังนี้เมื่อก่อนนะฮะเนี่ยตอนนี้เขาอยู่กรุงเทพแล้วก็จะจะแวะมาเมษาเนี่ย ก็มีโครงการแจกข้าวเล่าข่าวประเสริฐข้างในนี้นะครับก็มีคนเป็นร้อยเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะเข้าไปเพื่อประสานงานกับผู้นำชุมชน นะครับที่เราจะไป นะครับเขาเรียกว่าอะไร สร้างสายสัมพันธ์กับเด็กๆผู้ใหญ่นะครับพอดีเราจะมีของขวัญมา ชุดหนึ่งนะครับจากต่างแดนเนี่ยนะครับ นี่เดี๋ยวผมต้องไปอบรมเรื่องนี้ด้วยนะครับเกี่ยวเรื่องของขวัญที่ได้จากต่างประเทศนะครับ ชื่อสมราตันอะไรสักอย่างนะขอโทษด้วยถ้าเกิดผมพูดผิดนะครับแต่ต้องไปอบรมที่โรงเรียนสังคริสเตียนนะครับ เราขอไปก็ร้อยกว่าชิ้นนะครับร้อยกว่าชุดนะ ก็จะนำมาใช้ในการประกาศนี้ครับ โอเคพี่น้องครับ เดี๋ยวผมต้องแวะหาคุณพ่อแป๊บหนึ่งไม่แน่ใจคุณพ่ออยู่เปล่า รถเฟอร์รารี่สีแดงไม่เห็นจอด อ๋อจอดอยู่นี่ซ้ายมือรถตุ๊กสีแดงนะครับของคุณพ่อจอดอยู่นี่ คือมาจะมาขอเบอร์โทรศัพท์นะขอเบอร์โทรศัพท์คุณพ่อนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นบ้านเก่าผมเลยนะเมื่อกี้นะเรา เล็กๆก็อยู่ในซอยนี้ครับเรียกซอยควนขนุนเนาะ โอเคพี่น้องครับแจ้บอลครับสวัสดีครับ